ยังอ่อนความฮักละลายไปสาวขึ้นไม่ใจบ่ทันมีหอยบ่มีคนอุ้งคนออยจะปอดไอ้ซ้อยเสมออ้อยกันกอจะปอดไอ้ซ้อยเสมออ้อยกันกอ
จะเกิดอะไรขึ้นพี่น้องเมื่อมิสแกรนด์แพร่อาร์มชุติมา ได้มีการนำเพลงอุ๋งอิ๋งไปเล่นแบบนี้ค่ะพี่น้อง ต้องบอกไว้ก่อนนะคะว่าสำหรับผลงานเพลงสาวส่ำน้อยคอยฮักของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงในตอนนี้ กลายเป็นกระแสไวรัลมากๆค่ะพี่น้อง ตอนนี้สำหรับในแอป TikTok เลื่อนไปไซเลื่อนไปไซค่ะพี่น้องก็มีตั้งแต่เน็ตไอดอลดาว TikTok แห่นำเพลงอุ๋งอิ๋งเอาไปเล่นสำหรับผลงานเพลงสาวส่ำน้อยคอยฮักทีถือว่าเป็นเพลงล่าสุดของอุ๋งอิ๋งเลยก็ว่าได้เนาะพี่น้องเนาะต้องบอกไว้ก่อนพี่น้องว่าสำหรับผลงานเพลงนี้นี่ถูกปล่อยมาตั้งแต่โดนแล้วพี่น้องคันเซียวไปแล้วนี่ก็ผ่านไปแล้วละประมาณเดือนหนึ่งสลับไปนะคะประมาณเดือนหนึ่งแต่ว่าตอนนี้นี่เรียกได้ว่ากระแสมาแรงมากๆในแอป TikTok เอฟ ซี แฟนคลับหลายคนค่ะพี่น้องก็คือสิได้เห็นอยู่ตัวในช่วงนี้เนาะพี่น้องเนาะว่าดาว TikTok นะคะพากันแบบได้พากันแห่นำแผ่นเสียงสาวส่ำน้อยคอยฮักของอุ๋งอิ๋งเอาไปเล่นจังซี่แหมต้องบอกไว้ก่อนพี่น้องว่าในตอนนี้ใครก็ตามที่ได้มีการนำเพลงอุ๋งอิ๋งเอาไปเล่นค่ะพี่น้องยอดวิวนี่สิพุ่งสิปังทันทีเนาะพี่น้องเนาะบ่แม่นเพียงแค่คนดังคนมีกระแสเท่านั้นเด้ค่ะพี่น้อง คนที่บ่มีกระแส คนที่บ่แม่นดาว TikTok จั่งซี้คันได้เอาเพลงอุ๋งอิ๋งเอาไปเล่น ว่าตั้งแต่เป็นแผ่นเสียงของของเพลงอุ๋งอิ๋งเท่านั้นนะคะพี่น้อง ยอดวิวสิพุ่งสิปังทันที เพราะว่าสำหรับ เอฟ ซี แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง พร้อมที่สิเข้าไปเบิ่งพร้อมที่สิเข้าไปปั่นค่ะพี่น้อง นี่ล่ะแอดมินได้มีการเข้าไปเบิ่งในแผ่นเสียง อ่าเพลงสาวส่ำน้อยคอยฮักของน้องอุ๋งอิ๋งค่ะพี่น้องแอดมินได้มีการเข้าไปเลื่อนเบิ่งนะคะว่ามีผู้ใดแน่นอว่านี่ล่ะได้เอาเพลงอุ๋งอิ๋งไปเล่นก็ได้มีการเลื่อนเบิ่งค่ะพี่น้อง แล้วสะดุดตา สะดุดตาหมองหมองที่ว่ามิสแกรนด์แพร่นี่ล่ะค่ะพี่น้องเพิ่นได้มีการเอาเพลงอุ๋งอิ๋งเอาไปเล่นวันเถาะสำหรับมิสแกรนด์แพร่ใน อ่าปีนี้ค่ะพี่น้องก็คือทางด้านอาร์มชุติมา เจ้าของผลงานเพลงอดีตเคยพังนี่แหละค่ะพี่น้องก็ถือว่าเป็นนักร้องคนดังเนาะพี่น้องเนาะแล้วนี่ล่ะเพิ่นได้ตัดสินใจลงประกวดมิสแกรนด์แพร่ค่ะพี่น้องแล้วเพิ่นก็ได้รับรางวัลมาวันเถาะนะคะก็สิเป็นตัวแทนของคนจังหวัดแพร่นี่แหละค่ะพี่น้องไปแข่งขันมิสแกรนด์ไทยแลนด์วันเถาะในปีหน้านะคะอ่าประมาณช่วงเดือนกุมภานี่แหละค่ะพี่น้องสำหรับมิสแกรนด์ไทยแลนด์นะคะนี่ละทางด้านอาร์มชุติมาค่ะจะเป็นตัวแทนวันเถาะเนาะพี่น้องเนาะแล้วนี่แหละค่ะพี่น้อง หลังจากที่ทางด้านอาร์มชุติมา ได้มีการนำเพลงอุ๋งอิ๋งเอาไปเล่นแบบนี้ค่ะพี่น้อง เรียกได้ว่า เอฟ ซี แฟนคลับหลายท่านหลายคนพากันแห่เข้ามาคอมเมนต์ให้ทางด้านอาร์มชุติมากันรัวๆค่ะพี่น้อง ต้องบอกไว้ก่อนนะคะว่าสำหรับตอนนี้บ่ได้เป็นศิลปินที่มีชื่อเสียงซื่อๆเด้อค่ะพี่น้อง ตอนนี้นี่เป็นถึงระดับมิสแกรนด์จังหวัดพู้นเด้ คันบอกคำว่าระดับจังหวัดนี่ก็ถือว่าดังคักเด้ค่ะพี่น้อง แล้วยิ่งนี่แบบเอาเพลงอุ๋งอิ๋งไปเล่นนี่หลายคนก็ว่าอึ้งคักเนาะพี่น้องเนาะ ต้องบอกไว้ก่อนพี่น้องว่านี่ล่ะนะคะสำหรับ อ่าศิลปินนะคะส่วนมากก็สิรู้จักกันวันทอแล้วก็เชื่อว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงกะนี่ล่ะได้มีการติดตามทางด้านอาร์มชุติมานั่นล่ะเนาะพี่น้องเนาะ ต้องบอกไว้ก่อนพี่น้องว่าสำหรับผลงานเพลงอดีตเคยพังตั้งแต่กี้วันทอโอ้พี่น้องมาแรงอีหลี แล้วตอนนี้กะนี่แหละหลังจากที่เราได้รู้นะคะว่าอาร์มชุติมาได้เป็นตัวแทนของอ่าจังหวัดแพร่นะคะไปแข่งขันนะพี่น้องเนาะนะคะแล้ว เอฟ ซี แฟนคลับหลายคนนี่แบบหันกลับมาติดตามทางด้านอาร์มชุติมากันรัวๆค่ะพี่น้องแล้วมาเบิ่งความคิดเห็นของ เอฟ ซี แฟนคลับบัดที่นี้พี่น้องนะคะว่าหลายๆคนนี่มีความคิดเห็นว่าจังไดส่วนมากพี่น้องก็บอกว่าคืองามแท้พันนะพี่น้องผู้นี้บอกว่าสวยขึ้นมากเลยค่ะนะคะนี่หลายคนก็บอกว่า เอฟ ซี อุ๋งอิ๋งเขามาติดตามจ้านะคะนั่นแหละค่ะพี่น้องหลายคนก็เข้ามาคอมเมนต์กันรัวๆนะคะว่าน่ารักมากๆสำหรับการเล่นเพลงของทางด้านอาร์มชุติมาเพิ่นได้มีการเหมือนสิเป็นการแคปแชทคุยกันนะคะระหว่างทางด้านสแน็คอัชรีค่ะพี่น้องสำหรับสแน็คอัชรีนี่หลายคนก็สิรู้จักในนามมิสแกรนด์สองพันยี่สิบสามเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็เป็นรองนะคะรองอันดับที่สามค่ะพี่น้องในปี สองพันยี่สิบสาม วันเถาะนะคะตอนนี้เอิ้นว่ากระแสมาแรงมากๆสำหรับทางด้านสแน็คอัชรีศรีสุขนี่ล่ะหลายคนคือสิรู้จักดีตัวนี่แหละทางด้านสแน็คนะคะได้มีการทักหาทางด้านอาร์มชุติมาพี่น้องนะคะว่าเขาอยากให้เธอไปสลายปากนะคะทางด้านอาร์มชุติมาก็ตอบว่าอ๋อนะคะทางด้านอ่าสแน็คก็ตอบว่าแล้วฉีดไหมพันนะพี่น้องทางด้านอาร์มชุติมาก็บอกว่าห้าห้าใช่ไหมได้พรุ่งนี้เลยพันนะพี่น้องต้องบอกไปก่อนพี่น้องว่าสำหรับทางด้านอาร์มชุติมากับสแน็คอัชรีศรีสุขนี่ก็รู้จักกันวันเถาะเนาะพี่น้องเนาะก็ถือว่า สายงานเดิมนี่ก็เป็นนักร้องคือกันวันเถาะเนาะพี่น้องเนาะก็ได้มีการรู้จักกันนะคะแล้วทางด้านสแน็คนะคะก็ได้มีการแนะนำแนะนำให้ทางด้านอาอาร์มชุติมานะคะว่าให้ไปสลายปากแล้วก็ฉีดไหมพันนะพี่น้องในฝั่งของท่านอาร์มชุติมาต้องบอกไว้ก่อนพี่น้องว่า ถือว่าเป็นคนที่รับฟังความคิดเห็นของคนอื่นจังสิไหมคะพี่น้องและพร้อมที่จะปรับปรุงพัฒนาแก้ไขตัวเองอยู่ตลอดเวลานี่แหละค่ะพี่น้องสำหรับคนคนนี้หลายคนบอกว่า โอ้นะคะคันในไปแข่งขันในระดับมิสแกรนด์ไทยแลนด์จังสี่เนาะพี่น้องเนาะเชื่อว่า กระแสนี่ดังอย่างแน่นอนขนาดตอนนี้นี่ยังแบบ ขนาดตอนนี้นี่ได้เป็นมิสแกรนด์แพร่นะคะพี่น้องก็ยังมีกระแสมาแรงขนาดนี้นะคะถ้าแบบได้ไปแข่งในระดับมิสแกรนด์ไทยแลนด์แบบจังสีไหมคะพี่น้องเชื่อว่ากระแสแห่งสิโด่งดังไปคักกว่านี้เนาะพี่น้องเนาะเอาจังไหนก็เป็นกำลังใจให้สำหรับทางด้านอาร์มชุติมาเนาะพี่น้องเนาะนะคะกะนี่ล่ะเฮาก็มารอติดตามรอเบิ่งกันได้เลยนะคะสำหรับอาร์มชุติมาตอนนี้นี่ก็ยังได้มีการร้องเพลงขึ้นร้องเพลงอยู่ค่ะพี่น้องนะคะ เอฟ ซี แฟนคลับหลายคนก็นี่ล่ะพากันแห่ติดตามมากันว่าตอนนี้นี่เพิ่นก็มีด้อมเนาะพี่น้องเนาะเอิ้นว่าเป็นด้อมของอาร์มชุติมานี่ล่ะนะคะนั่นล่ะค่ะพี่น้องก็อ่าสำหรับมิสแกรนด์แพร่สองพันยี่สิบห้าก็คืออาร์มชุติมาเป็นตัวแทนอ่าของนี่ล่ะชาวจังหวัดแพร่เนาะพี่น้องเนาะเป็นตัวแทนของ อ่าเอิ้นว่าภาคเหนือวันทอ เอฟ ซี แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนี่ล่ะก็สามารถเชียร์เพิ่นได้เนาะพี่น้องเนาะนะคะพี่น้องนะคะไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามที่ได้มีการนำเพลงอุ๋งอิ๋งเอาไปเล่นค่ะพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับหลายคนกับพร้อมที่สิเข้าไปดันเข้าไปปั่นว่ากันว่าสำหรับ ยอดวิวพี่น้องหลังจากที่อาร์มชุติมาได้มีการนำเพลงอุ๋งอิ๋งไปเล่นยอดวิวนี่พุ่งขนาดค่ะพี่น้องสี่แสนกว่าเกือบห้าแสนพุ่นละนะคะก็ถือว่าสุดยอดมากๆเนาะพี่น้องเนาะเอานั่นละก็สามารถไปกดติดตามให้ทางด้านอาร์มชุติมาได้นะคะนั่นละค่ะพี่น้องสำหรับคลิปคลิปนี้ก็ขอจบไปส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะก็เข้ามาสวัสดีค่ะ